สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันใน 4 ทริคกับการเขียน SAR อย่างไรให้ปังมาเจอกันใน EP ที่ 2 นะคะ ก็คือเขียน SAR อย่างไรให้ปังเจาะในมาตรฐานที่ 1 และ 2 ค่ะ อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือ 6 ขั้นตอนนะคะ จะมีด้วยกันอยู่ 2 ทริค ทริคแรกก็คือกำหนดค่าเป้าหมายนะคะ ทริคที่ 2 ก็คือเดินตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษานะคะ ในเมื่อเราเดินตามแผนเรียบร้อยแล้วเรามีการ ประเมินติดตามภายในเรียบร้อยกันแล้วนะคะ step สุดท้ายเราก็ต้องมีการเขียนรายงาน SAR ใช่ไหมคะ ถ้าเราเขียน SAR เราก็ต้องมีการแต่งตั้งคณะทำงานค่ะนั้นคณะทำงานชุดนี้จะต้องมีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศต่างๆนะคะ ทั้งมาตรฐานที่ 1 มาตรฐานที่ 2 และมาตรฐานที่ 3 เพื่อที่จะมาเตรียมเขียนรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ถ้าเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็นชอบ แล้วเราถึงจะรายงานเปิดเผยต่อผู้เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เป็นทริคที่ 3 คุณครูจะต้องรู้จักหนังสือเล่มนี้ค่ะ คู่มือการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ซึ่งในเล่มนี้นะคะ ด้านหลังๆเนี่ยเขาจะมี template format ของรูปแบบการเขียน SAR ได้เลย ง่ายต่อการเขียนเลยค่ะ เพราะว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ น่ารักมากนะคะ มีการทำ template ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเริ่มต้นเขียนนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือบทสรุปสำหรับผู้บริหารนะคะ กล่าวถึงภาพรวมของคุณภาพการจัดการศึกษานะคะ หลักฐานสนับสนุน แล้วก็แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีถัดไป ส่วนที่2นะคะจะเป็นรายละเอียดผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ตัวอย่างเช่น ข้อมูลพื้นฐาน ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา และก็ภาคผนวก เทคนิคง่ายๆค่ะ ให้เขียนส่วนที่ 2 ก่อนแล้วค่อย backward กลับไปทำส่วนที่ 1 ยังไม่ต้องรีบทำบทที่ 1 นะคะ อาจารย์ขอย้ำคือให้เขียนบทที่ 2 ก่อนค่ะ แล้วค่อยกลับไปทำของส่วนที่ 1 ค่ะอันในตัวเล่มของการเขียนรายงานนะคะ ส่วนที่ 1 บทสรุปสำหรับผู้บริหาร ส่วนที่2นะคะก็คือรายละเอียดผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา และส่วนที่ 3 ก็คือถ้ามีนะคะ การปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษาอาจารย์ย้ำว่าถ้ามีอันนี้อาจารย์ก็ให้ใส่ไว้เป็นส่วนที่ 3 ค่ะ เราจะมาเริ่มเจาะในมาตรฐานที่ 1 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ซึ่งแบ่งด้วยกันอยู่ 5 ตัวบ่งชี้ คุณครูจะต้องมีการประเมินตนเองนะคะว่าในแต่ละตัวบ่งชี้ย่อย มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติไหมข้อ 2 มีไหมข้อ 3 มีไหมข้อ 4 มีไหมคำว่ามีไหมมีไหมเนี่ยต้องมีหลักฐานด้วยนะคะ ไม่ใช่พูดแต่ว่ามีแต่หลักฐานไม่มีอย่างนี้เรียกว่าไม่มีนะคะ ย้ำถ้ามีจะต้องมีหลักฐานด้วย ถ้าคุณครูมีหลักฐานครบทั้ง 3 ข้อก็ได้ระดับดี ถ้ามีครบ 4 ข้อก็ได้ระดับดีมาก ให้ทำการประเมินตนเองแบบนี้ครบทุกตัวบ่งชี้เลยนะคะ ซึ่งมาตรฐานที่1เนี่ยแบ่งออกเป็น 5 ตัวบ่งชี้ และคุณครูก็นำมาติ๊กเลยค่ะ โอเค ในตัวบ่งชี้ย่อย 1.11 ได้ 2 1.1.2 ได้ 3 1.1.3 ได้ 3 วิธีการรวมคะแนนนะคะ ก็เอา3บวก3เป็น 6 บวกอีก 2 เป็น 8 คะแนนนะคะ วิธีการหาค่าคะแนนร้อยละนะคะ ก็เอา8คูณ100 หาร 9 9 ตัวนี้มาจากไหนคะ จะเห็นว่าตัวบ่งชี้ย่อยนี่มีกี่ข้อคะ 3 ข้อ 1 ข้อคะแนนเต็ม 3 คะแนน เพราะฉะนั้น 3 ข้อก็จะกลายเป็น 9 คะแนน ถ้าตัวบ่งชี้ย่อยของตัวบ่งชี้อื่นๆนะคะ มี 5 ข้อ คุณครูก็จะเป็น 3 คูณ 5 เป็น 15 ยกตัวอย่างเห็นไหมคะ ตัวบ่งชี้ย่อยของที่ 1.3 ตัวบ่งชี้หลักนะคะ 1.3 เนี่ยมีตัวบ่งชี้ย่อยเนี่ย8ตัว เพราะฉะนั้นเวลาค่าของการไปหารก็จะหารด้วยที่ 24 ค่ะ เมื่อคุณครูประเมินตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาสรุปภาพรวมของมาตรฐานด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาตินะคะ ทุกมาตรฐานจะต้องมีการกล่าวถึงอยู่ 5 ตัวนี้ ขอย้ำทุกมาตรฐานเวลาที่คุณครูประเมินตัวเองเรียบร้อยแล้ว เราจะมาสรุปและตรงสรุปเนี่ยเราจะมีด้วยกันอยู่ 5 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือระดับคุณภาพของทั้งมาตรฐานที่ได้เนี่ยได้ระดับเท่าไหร่ คุณครูจะต้องเอาไปเทียบค่า ซึ่งในเล่มนี้มีค่าร้อยละให้เทียบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ 2 ก็คือกระบวนการพัฒนาและผลการดำเนินงานตามตัวบ่งชี้นะคะ อย่างเช่นตะกี้นี้มีในตัวบ่งชี้ที่ 1 มี 3 ตัวบ่งชี้ย่อย เราก็จะมาเขียนภาพรวมของตัวบ่งชี้ที่ 1 นะคะ แล้วก็ตัวบ่งชี้ที่ 2 ตัวบ่งชี้ที่ 3 ตัวบ่งชี้ที่ 4 ตัวบ่งชี้ที่ 5 ทั้ง 5 ตัวเนี่ยเราก็จะมาหาจุดเด่นค่ะ ว่าในมาตรฐานที่1เนี่ยทั้ง 5 ตัวเนี้ยที่คุณครูมีการประเมินข้อไหนได้ดีมากดีมากดีมาก ดึงออกมาเลยค่ะ ดึงมาตั้งไว้เป็นจุดเด่นไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมา ขมวดในการเขียนอีกทีหนึ่งย้ำนะคะจุดเด่นวิธีการเขียนไม่ยากเลยค่ะดูว่ามาตรฐานของตนเองที่เราทำการประเมินได้ระดับดีมากเราดึงขึ้นมาก่อนเลยค่ะเพราะฉะนั้น โรงเรียนแต่โรงเรียนเนี่ยมีจุดเด่นไม่เหมือนกันจึงเป็นไปไม่ได้ที่ SAR เนี่ยเนื้อความในของจุดเด่นที่จะเหมือนกันขอย้ำนะคะ จุดเด่นของแต่ละโรงเรียนเนี่ยในเมื่อค่าดีมากของแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจุดเด่นจึงไม่เหมือนกันค่ะแต่ที่อาจารย์อ่านจาก SAR แล้วบางทีจุดเด่นทำไมคล้ายคลึงกันไปหมดเลยนะคะนะอันนี้แบบตัวหนังสือเหมือนเขียนกันเป๊ะๆเลยนะคะอันนี้ก็ต้องพึงระวังเอาไว้นะคะ ส่วนจุดที่ควรพัฒนากลับกันค่ะในเมื่อจุดเด่นก็คือจุดที่เป็นบวกของเราใช่ไหมคะส่วนจุดที่ควรพัฒนาก็คือจุดที่เราไปไม่ถึงเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้เห็นไหมคะเห็นค่าเป้าหมายของเราหรือยังอย่างเช่นตัวบ่งชี้ย่อยที่ข้อ 1.1.2 คุณครูตั้งค่าเป้าหมายไว้ระดับดีมากแต่เราทำได้แค่ดีตรงนี้นะคะก็หรืออาจจะทำได้แค่พอใช้อย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถดึงตัวตรงนี้ละค่ะมาเป็นจุดที่ควรพัฒนานะคะ แล้วข้อที่5ก็คือแนวทางในการพัฒนาที่ดีขึ้นก็จะคู่กันกับข้อ4ค่ะในเมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องมีการพัฒนาอะไรแนวทางเราก็ต้องมีการ มีความคิดสร้างสรรค์และว่าเราจะพัฒนาในสิ่งที่ข้อที่4ของเราเนี่ยไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้หรือต่ำกว่าค่าเป้าหมายตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีแนวทางในการพัฒนาที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างไรเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไฟล์ Word นะคะให้คุณครูเข้าใจพอสังเขปค่ะ มาต่อกันที่ไฟล์ Word ค่ะจากคู่มือการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะเล่มสีชมพูเล่มนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันตั้งแต่หน้าปกค่ะนะคะก็จะมีโลโก้นะคะ แล้วก็รายงานการประเมินต่อด้วย คำนำตรงนี้นะคะก็ในเล่มสีชมพูมีเขียนให้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็แค่ดึงมานะคะแล้วก็มาใส่ชื่อสถานศึกษาของเราเองนะคะ แล้วก็มาด้วยตามด้วยสารบัญค่ะสารบัญอาจารย์แบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนที่1บทสรุปผู้บริหารส่วนที่2รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษานะคะแล้วก็ส่วนที่3การปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษาถ้ามีนะคะส่วนที่1เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำค่ะเราไปทำส่วนที่2ก่อนนะคะเพราะถ้าเราทำส่วนที่2ได้ส่วนที่1ไม่ยากเลยค่ะ โอเคในส่วนที่2นะคะข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษานะคะเริ่มต้นที่ประวัติและข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษาข้อมูลชุมชนนะคะแล้วก็วิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายหรือเป้าประสงค์นะคะกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ตรงนี้ดึงมาจากไหนคะก็ดึงมาจากเล่มแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาไงคะที่เราได้ทำการสวอตทำวิสัยทัศน์พันธกิจเอาไว้เราก็ดึงข้อมูลจากตรงนั้นมาใส่ได้เลยค่ะ ข้อมูลหลักสูตรนะคะ แล้วก็โครงสร้างของการเขียนหลักสูตรดึงมาจากไหนคะ ในเล่ม หลักสูตรของสถานศึกษาไงคะ ก็ดึงข้อมูลตรงส่วนนั้นนะคะ มาใส่ใน SAR ได้เลยค่ะ อะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องดึงมานะคะ เพราะสาระของเขาคือเขาต้องการรายงาน 3 มาตรฐานที่เราได้ทำในของปีการศึกษานั้นๆนะคะ เพราะเล่มนี้นางเอกของเรื่องคือ 3 มาตรฐานตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติค่ะ โอเค นี่เป็นโครงสร้างนะคะ แล้วก็กิจกรรมประจำวันนะคะ ที่ศูนย์เด็กเล็กได้ออกแบบเอาไว้ว่าเริ่มต้นรับเด็กตั้งแต่กี่โมง แล้วก็ผู้ปกครองมารับเด็กกี่โมงนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญตรงที่เอาไปทำ PPR ด้วย เวลาที่คุณครูคำนวณจำนวนชั่วโมงในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวทั้ง 6 กิจกรรมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการลงไปกรอกในเรื่องของ PPR นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามตอนต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ข้อมูลอาคารสถานที่ค่ะ แล้วก็ข้อมูลการจัดสภาพแวดล้อมสื่อและแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ตอนที่ 2 ข้อมูลผู้บริหารครูและบุคลากรค่ะ ก็จะไล่ไปนะคะ ตัวอย่างเช่น พนักงานจ้าง สนับสนุนการสอนสมมุติว่าเราไม่มีนะคะ ก็ไม่ต้องใส่กล่องสีเขียวตัวนี้ทิ้งเอาไว้นะคะ ก็จะทำให้เปลืองกระดาษเปล่าๆค่ะ ก็เราเขียนไว้ข้างหลังว่าไม่มีก็ได้ หรือเราจะโชว์เฉพาะในส่วนที่เรามีเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลตรงส่วนนั้นไปนะคะ สรุปจำนวนบุคลากรค่ะ ก็ไล่ไปนะคะ แล้วก็ตอนที่ 3 ค่าใช้จ่ายและงบประมาณในการดำเนินการ ซึ่งอาจารย์ดึงมาจากเล่มนี้ค่ะ ในเล่มนี้มีถาม เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยดึงมาใส่เพิ่มเติมจากที่เล่มสีชมพูที่มีกำหนด เพราะว่าอาจารย์ก็จะลิงก์กับเล่มของมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติด้วยค่ะ ข้อมูลผู้เรียนค่ะ อันนี้ก็จะมาสรุปจำนวนว่า ในเด็กช่วงชั้นที่เราดูแลอยู่นะคะ มีจำนวนกี่ห้องนะคะ แบ่งเป็นเพศชายกี่คน หญิงกี่คนนะคะ แล้วก็เฉลี่ยเด็กต่อห้องกี่คนนะคะ อันนี้ก็ระบุไป รวมถึงจำนวนเด็กเล็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเปรียบเทียบ 3 ปีย้อนหลังนะคะ ก็เป็นปีปัจจุบัน อย่างเช่นปัจจุบันนี้เราทำปี 63 เราก็จะมีปี 62 ปี 61 ให้เห็นว่าจำนวนเด็กของเราเนี่ยมีเพิ่มหรือลดลงอย่างไรนะคะ มาตอนที่ 5 ค่ะ สรุปข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษา 3 ปี อันนี้อาจารย์จะโชว์เฉพาะ เด็กที่ได้ระดับดีมากนะคะ ทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญานะคะ ว่าเป็นปี 63 ได้เท่าไหร่ ปี 62 ได้เท่าไหร่ ปี 61 ได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเห็นว่าเด็กได้ระดับ 3 ของเราน้อย ค่าร้อยละเราดูน้อย เราอาจจะโชว์ 2 กับ 3 รวมกันก็ได้นะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวอาจารย์จะมาเจาะเรื่องมาตรฐานที่ 3 เพื่อที่จะเอาตัวเลขมาใส่ตรงนี้นะคะ อาจารย์จะมาพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อด้วย สรุปข้อมูลทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมสติปัญญา ตรงนี้อาจารย์ก็จะกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะในมาตรฐานที่3นะคะเพราะเราต้องมีการสรุปข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลตรงส่วนของมาตรฐานที่3เนี่ยมาใส่ใน เทมเพลตของหน้านี้ด้วยนะคะ ก็ไล่ไปให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสรุปผลการประเมินคุณภาพภายใน ซึ่งสถานศึกษาจะต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพระดับของสถานศึกษากับต้นสังกัดค่ะ โดยเวลาที่ลงมาประเมินใช้ตัวไหนในการประเมินค่ะ เล่มนี้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าของระดับของต้นสังกัดเนี่ยจะต้องมองให้ครบทั้ง 6 ขั้นตอนของการจัดทำระบบประกันคุณภาพด้วย อย่างเช่น 1. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาไหมคำว่ามีเนี่ยก็มีการกำหนดค่าเป้าหมายหรือเปล่านะคะ 2 ก็คือมีเล่มแผนพัฒนาการจัดการศึกษาไหม 3 ก็คือมีการจัดบริหารสารสนเทศ อันนี้อาจารย์เพิ่มเติมข้อมูลขึ้นมานะคะ อาจารย์ล้อตามกฎกระทรวงของเล่มเก่า จะมีการถามเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ ซึ่งประเด็นตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ คุณครูจะต้องมีการเก็บสถิติข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการวัดและประเมินผลของเด็กค่ะ แล้วก็องค์ประกอบที่ 4 ก็คือการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 5. การจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา 6 ก็คือจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายใน ก็คือมีการตั้งคณะกรรมการระดับสถานศึกษามีการประเมินด้วยกันไหมถ้ามีปุ๊บเนี่ยค่ะข้อ 6 ผู้จากต้นสังกัดก็จะได้ ทำการประเมินอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็องค์ประกอบที่ 7 ก็คือมีการจัดทำรายงานประจำปีนะคะ แล้วองค์ประกอบที่ 8 ก็มีพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะ จากนั้นก็จะเป็นผลการประเมินและข้อเสนอแนะจาก การประเมินคุณภาพภายนอกก็คือจากสมศนะคะ อันนี้ก็คุณครูก็ใส่ไปรอบล่าสุดที่ผลสมศลงมาประเมินเราเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะใช้เฉพาะรอบล่าสุดนะคะ เท่านั้นพอค่ะ มาต่อกันที่ตอนที่ 7 รายงานผลการประเมินตนเองนะคะกันนี้ก็จะเป็นภาพรวมสรุปในเบื้องต้นก่อนเลยค่ะ ระดับคุณภาพและความหมายนะคะ ในเล่มมาตรฐาน สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติได้ตั้งเอาไว้ว่าระดับดีมาก ได้80%สังเกตไหมคะ ไม่ใช่100%นะคะ80%เพราะฉะนั้น อาจารย์จึงให้คำแนะนำว่าถ้าข้อไหนนะคะในการประเมินของเราเนี่ยค่ะ ยังไม่เหมาะสมที่จะได้ถึง4ข้อเราก็ไม่จำเป็นต้องติ๊กให้เราได้3ตลอดทุกข้อนะคะ ข้อไหนที่สมควรได้2เราก็ใส่ไปค่ะ เพราะว่าภาพรวมแล้วเนี่ย80%ได้ดีมากค่ะ จากนั้นก็มาสรุปผลการประเมินนะคะ ก็ให้ดูของปีปัจจุบันแล้วก็ย้อนหลังไป2ปีค่ะ มาเจาะกันที่มาตรฐานที่1 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ซึ่งมีด้วยกันอยู่5ตัวบ่งชี้นะคะ ในแต่ละมาตรฐานจะมี 5 คำถามหลักดังที่อาจารย์กล่าวแล้วก็คือ 1. ระดับคุณภาพ 2. กระบวนการพัฒนาและผลการดำเนินงาน 3 คือจุดเด่น 4 ก็คือจุดที่ควรพัฒนาและ 5 ก็คือแนวทางในการพัฒนาที่ดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่คุณครูจะมีข้อกังวลก็คือการเขียนกระบวนการพัฒนาใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ มีเล่มนี้นะคะจะช่วยคุณครูในการเขียนกระบวนการพัฒนาได้เยอะมากๆเลยนะคะ หลักการก็คือดูว่าคุณครูกำลังเขียนกระบวนการพัฒนาในตัวบ่งชี้ใด ยกตัวอย่างเช่น ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 นะคะ ประกอบไปด้วยตัวบ่งชี้ย่อยอยู่ 3 ตัวนี้ ซึ่งในทุกตัวบ่งชี้ย่อยนะคะ ในเล่มสีฟ้านะคะ ก็จะมีรายการพิจารณาให้หมดเลยค่ะ คุณครูก็ดึงข้อความให้ตรงกับตัวบ่งชี้ย่อย แล้วเป็นข้อมูลในการเขียนกระบวนการพัฒนาค่ะ จะเห็นว่าตัวหนังสือสีดำนี้นะคะ เป็นอาจารย์ดึงมาจากข้อมูลในรายการพิจารณาเลยค่ะ แต่เราจะมาใส่ความเป็นตัวตนของเราก็คือเราจะมาขยายความเช่น คุณครูมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเมื่อวันที่เท่าไหร่ มีจำนวนกี่ครั้งต่อปี เห็นไหมคะ ใส่ความถี่เข้าไปตรงนี้ มันก็แสดงความเป็นตัวตนของเราค่ะ แล้วก็แผน เรามีแผนมีวิสัยทัศน์ว่าอย่างไร หรือว่ามีชื่อโครงการและกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ที่อยู่ใน แผนพัฒนาการจัดการศึกษา อาจจะไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะ อาจจะดูเยอะเกินไป พอคุณครูได้เทคนิคแล้วแบบนี้ บางทีเราไปหยิบมาทั้งหมดเลย กระบวนการพัฒนาตรงนี้เราก็จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นให้กระชับ แล้วดูว่าเราได้มีตัวอย่างของงานเนี่ย ยกตัวอย่างลงไปในกระบวนการพัฒนาค่ะ ก็จะทำให้ความน่าสนใจ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อคุณครูเขียนกระบวนการพัฒนาตามแต่ละตัวบ่งชี้หลักตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะตามด้วยผลการดำเนินงานค่ะ ในผลการดำเนินงานเนี่ยอาจารย์แนะนำอยากให้ใส่ค่าเป้าหมายไปด้วย เพราะว่าจะเป็นจุดที่ต้องเชื่อมโยงไปเขียนในเรื่องของจุดที่ควรพัฒนาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เพราะฉะนั้นตอบคำถามแบบนี้ให้ครบทุกตัวบ่งชี้ หลักเลยนะคะเห็นไหมคะไล่ไปนี่ตัวบ่งชี้หลักก็คือ 1.2 นะคะ ประกอบด้วยตัวบ่งชี้ย่อยตามนี้ แล้วก็ไล่ไปค่ะ ผ่านไปเลยนะคะ ตรงนี้คุณครูเข้าใจแล้ว มาจนถึง ข้อที่ 3 ค่ะ จุดเด่น ในมาตรฐานที่ 1 นะคะ ก็ดูว่าข้อไหนที่เราได้ดีมากดีมาก ดึงมาเป็นแนวทางในการเขียนจุดเด่นเลยค่ะ ดึงมาเป็นตัวตั้งต้นไว้ก่อน เราจะได้เขียนคำบรรยายต่อไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ หลักการเดียวกันค่ะ จุดที่ควรพัฒนา ก็ให้ดูว่าข้อไหนที่ไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมาย ก็ดึงมาตั้งต้นไว้ก่อนค่ะในช่องนี้ หลังจากนั้นเราค่อยมาขมวดวิธีการเขียนอีกทีหนึ่ง แล้วมาตบท้ายที่ แนวทางในการพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นกว่าเดิม ข้อ 5 กับข้อ 4 จะมีความสัมพันธ์กันค่ะ จุดไหนที่เราต้องพัฒนา และเราจะมีแนวทางมีแนวคิดอย่างไรที่จะทำให้ จุดที่ควรพัฒนาของเราในตัวบ่งชี้ที่ไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมายนั้น มีการพัฒนาที่ดีขึ้นค่ะ ใช้วิธีคิดแบบนี้นะคะ จนครบทุกมาตรฐานเลยค่ะ มาต่อกันที่มาตรฐานด้านที่ 2 คือด้านครูนะคะ หลักการเดียวกันค่ะ ระดับคุณภาพอะไรนะคะ ข้อที่ 2 คือกระบวนการพัฒนาและผลการดำเนินงานค่ะ กระบวนการพัฒนาก็ไปเปิดในรายการพิจารณานะคะ ต่อด้วยผลการดำเนินงาน ไล่ให้ครบทุกตัวบ่งชี้เลยค่ะ เอาละ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายก็มาตบท้ายที่จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา และก็แนวทางในการพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม จบครบทั้ง2มาตรฐานแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อาจารย์บอกแล้วว่าการเขียน SAR อยู่ที่ความเข้าใจค่ะ เราต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้เล่มไหนมาเป็นไกด์ไลน์เราในการทำงาน ก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ เรากลับมาเจอกันใน EP หน้านะคะ เขียน SAR อย่างไรให้ปังเจาะในมาตรฐานที่ 3 ซึ่งจะมีตัวช่วยคุณครูเข้ามาช่วยในการทำงานให้มากยิ่งขึ้น แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ